วาสนาดอกท้อ เขียนโดย เฟิ่งอวี้ ตำแหน่งในวังหลัง ไทเฮาคือตำแหน่งพระมารดาของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ฮองเฮาคือจักรพรรดินีหรือพระอัครมเหสีของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน รองจากฮองเฮา หวงกุ้ยเฟย ขั้นที่หนึ่ง พระราชชายาแต่งตั้งได้ตำแหน่งละ1คน รวมทั้งหมด4คน กุ้ยเฟย ซูเฟย เต๋อเฟย เสียนเฟย ขั้นที่สอง พระสนมเอก แต่งตั้งได้ตำแหน่งละ1คน รวมทั้งหมด9คน เจ้าอี เจ้าหลง เจ้าเยี่ยน ซิ่วอี ซิ่วหลง ซิ่วเยี่ยน ชงอี ชงหลง ชงเยี่ยน พระสนมขั้นที่3ถึง5แต่งตั้งรวมทั้งหมด27คน เจี๋ยหยู เหมยเหริน ฉายเหริน ตัวละครหลัก เสวียนหย่งฉี อายุ30ปี ตำแหน่งฮ่องเต้ หวังจิ้นเล่อ อายุ26ปี ตำแหน่งฮองเฮา ฉางฮวนฮวน อายุ26ปี ตำแหน่งกุ้ยเฟย สู้หยวนจิ้ง อายุ26ปี ตำแหน่งเต๋อเฟย เลี่ยงอี้เจิน อายุ24ปี ตำแหน่งซูเฟย รายชื่อพระราชโอรส พระธิดา เรียงตามลำดับอายุ องค์ชายใหญ่ เสวียนเทียนสื่อ อายุ10ปี มารดาคือฉางกุ้ยเฟย องค์ชายรอง เสวียนรุ่ย อายุ9ปี มารดาคือหวังฮองเฮา องค์หญิงใหญ่ เสวียนอี้หยา อายุ8ปี มารดาคือสู้เต๋อเฟย องค์หญิงรอง เสวียนฮวาหลาน อายุ8ปี มารดาคือ นางกำนันชิงหลิง องค์หญิงสาม เสวียนเหลียนฮวา อายุ7ปี มารดาคือเลี่ยงซูเฟย องค์หญิงสี่ เสวียนเหมยฮวา อายุ7ปี มารดาคือเลี่ยงซูเฟย บทที่หนึ่ง ปิ่นหงส์อันสุดท้ายถูกเสียบบนเกศา เสร็จแล้วเพคะพระสนม ทุกคนมองไปที่พระสนมฉางกุ้ยเฟยอย่างชื่นชม ตำแหน่งหญิงงามอันดับหนึ่งมิอาจหลุดพ้นไปจากสตรีผู้นี้ได้เลย ฉางฮวนฮวนจับปิ่นระยะ แย้มยิ้มเบาบาง ถึงเวลาไปเข้าเฝ้าฮองเฮาแล้ว ไปกันเถอะซิ่วอิง นางกำนันนามซิ่วอิงเข้าไปประคองฉางกุ้ยเฟยอย่างที่เคยทำ ร่างสง่างามเดินออกไปนอกตำหนักทิ้งเพียงความหอมของบุปผาชนิดหนึ่งอบอวลอยู่ในห้อง เจ้าของตำหนักเถาฮัวอย่างฉางฮวนฮวนชะงักไปเมื่อไม่เห็นเกี้ยวที่รออยู่หน้าตำหนัก อาเลอร์แกล้งข้าอีกแล้ว มุมปากปรากฏรอยยิ้มขำ แกล้งแบบนี้มาเกือบ10 ปีไม่เบื่อบ้างหรือไงนะ เมื่อวานเพิ่งโดนสั่งคุกเข่ามาเดินไหวหรือเพคะ ตราบใดที่วันนี้ไม่โดนสั่งคุกเข่าอีกก็คงไหว ไหล่บางยักอย่างไม่ใส่ใจถึงไปไม่ไหวก็ต้องไหว อยากเห็นพระพักตร์ฮองเฮาสินะเพคะ รู้ดีนัก เสวียนหยงฉีคือพระนามของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันแห่งแคว้นเสวียน แคว้นเสวียนคือแคว้นใหญ่พรั่งพร้อมด้วยพื้นที่เพาะปลูก กำลังทหารและทรัพย์สินเงินทอง ทำให้เผ่าเล็กเผ่าน้อยรวมถึงแคว้นต่างๆเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีไม่ขาดหยงฉีฮ่องเต้มีเพียงแค่ร่ำรวยทรัพย์สินแต่กระทั่งหญิงงามเองก็มีมากมายไม่แพ้กัน ในรัชสมัยของหยงฉีฮ่องเต้มีสตรีฝ่ายในถึง 4,000 นาง ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของสตรีเหล่านั้นคือหวังฮองเฮาหรือหวังจิ้นเล่อ บุตรีแห่งจวนแม่ทัพใหญ่และเป็นน้องสาวของแม่ทัพบูรพาผู้มีทหารใต้อานัตนับแสนนาย รองมาคือฉางกุ้ยเฟยหรือฉางฮวนฮวน สนมผู้ครองความโปรดปรานมิเสื่อมคลายจากโอรสสวรรค์ ฉางกุ้ยเฟยคือบุตรีของจวนอัครเสนาบดีฉางผู้มากบารมีในแวดวงขุนนางที่แม้กระทั่งฮ่องเต้ยังต้องเกรงใจถึงสองส่วนหยงฉีฮ่องเต้มีโอรสและธิดารวมกัน6 คน เป็นพระโอรส2 คนและพระธิดาอีก4 คน โอรสองค์แรกองค์ชายใหญ่เสวียนเทียนสื่อ บุตรชายของฉางกุ้ยเฟยผู้ได้รับความโปรดปรานอย่างมากมาย โอรสองค์ที่สอง องค์ชายรองเสวียนรุ่ย บุตรชายของหวังฮองเฮาที่เกิดหลังองค์ชายใหญ่ได้1 ปี ธิดาองค์แรกองค์หญิงใหญ่เสวียนอี้หยา บุตรีของสู้เต๋อเฟย ผู้มีศักดิ์เป็นบุตรสาวของหมอหลวงประจำพระองค์ฮ่องเต้ ธิดาองค์ที่สององค์หญิงรองเสวียนฮัวหลาน มารดาขององค์หญิงรองเป็นเพียงนางกำนัลธรรมดาธรรมดา หลังจากที่คลอดองค์หญิงรองได้เพียง1 เดือนก็จากโลกนี้ไปทำให้ฉางกุ้ยเฟยรับองค์หญิงรองเป็นบุตรบุญธรรม ธิดาองค์ที่3และ4องค์หญิงเสวียนเหลียนฮัวและองค์หญิงเสวียนเหมยฮัว องค์หญิงฝาแฝดของเลี่ยงซูเฟยเป็นพระธิดาองค์สุดท้องของหยงฉีฮ่องเต้ ถวายพระพรเพคะฮองเฮา ฉางฮวนฮวนย่อกายให้กับสตรีผู้อยู่ประทับบนบัลลังก์หงส์ หวังฮองเฮาไม่แม้แต่จะปลายตามอง เมื่อเลี่ยงซูเฟยที่มาทีหลังเดินเข้ามาก็เอ่ยปากให้เลี่ยงซูเฟยเข้าไปนั่งที่ โดยที่ฉางกุ้ยเฟยยังคุกเข่าค้างไว้ตรงนั้น เยี่ยมอาเลอร์เมินข้าอีกแล้ว จนกระทั่งทุกคนนั่งประจำที่ฉางกุ้ยเฟยก็ยังคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ลุกขึ้น มือเรียวเอื้อมไปจับมือของซิ่วอิงแล้วค่อยๆลุกขึ้นช้าๆด้วยท่วงท่าสง่างามไร้ที่ติ โดยไม่มีริ้วแห่งความไม่พอใจใดๆขอบพระทัยเพคะ ใบหน้างามยกยิ้มบางจนหวังจิ้นเล่อชักสีหน้า เมื่อวานก็เพิ่งสั่งคุกเข่าไป2ชั่วยาม วันนี้กลับเดินเข้ามาในตำหนักด้วยท่าทางปกติน่าหงุดหงิดนัก เจ้ามาสาย เป็นถึงฉางกุ้ยเฟยกลับละเลยกฎระเบียบ ไปคัดกฎระเบียบของฝ่ายในมา500จบส่งพรุ่งนี้ซะ นางที่มาก่อนสนมเกือบ500คน ถูกต่อว่าว่าไม่รู้กฎระเบียบ แต่สนมที่มาทีหลังไม่โดนต่อว่าใดๆเลย เพคะฮองเฮา ฉางกุ้ยเฟยย่อกายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเช่นเดิม หวังจิ้นเล่อที่เห็นดังนั้นก็ขัดใจนักจึงออกปากให้สนมทุกคนกลับไปได้ รอยยิ้มของฉางฮวนฮวนจืดเจือนลง เมื่อวานโดนนางสั่งคุกเข่า ยังไม่ทันหายระบมตอนเช้าก็ต้องเดินมาตำหนักคุณหนิงเพื่อโดนสั่งคุกเข่าอีกทีและไม่ทันได้นั่งพักก็ต้องเดินกลับตำหนัก หวังจิ้นเล่อถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในการกลั่นแกล้งคนเสียจริง ไหวไหมฮวนฮวน สู้เต๋อเฟยชะลอฝีเท้ามายืนข้างนาง เดี๋ยวข้าเดินกลับตำหนักเองเจ้าขึ้นเกี้ยวข้าเถอะ อาเลอร์รู้เข้าเดี๋ยวเจ้าก็โดนสั่งลงโทษหรอก ฉางฮวนฮวนขยิบตาให้สหายเพียงหนึ่งเดียวในตำหนักใน ข้าเดินได้ ฮองเฮาไร้เหตุผลเสียจริง แม้สู้เต๋อเฟยไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยุ่งยากแต่ก็อดบ่นไม่ได้ รู้ไหมอาจิ้ง สู้หยวนจิ้งคือนามของสู้เต๋อเฟย การที่ข้าโดนลงโทษทุกวัน ก็หมายความว่าข้าอยู่ในสายตาของอาเลอร์ตลอดอย่างไรเล่า พูดแล้วก็รู้สึกเขินแปลกๆสู้เต๋อเฟย สหายข้าเกินเยียวยาแล้ว ยามนี้ยามอู่แล้ว ประมาณ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 59 นาที ตามปกติเสวียนเทียนสื่อและเสวียนฮัวหลานควรจะไปสำนักศึกษาหลวงเพื่อเรียนกับราชครูป๋าย นางจึงแปลกใจไม่น้อยที่ได้เห็นสองคนอยู่ในตำหนักเถาฮวา เทียนสื่อ หลานเอ๋อ เสด็จแม่ เสวียนเทียนสื่อฉีกยิ้มกว้างอย่างร่าเริง ร่างเล็กๆแต่สูงกว่าวัยเดียวกัน เดินมาหามารดา เหตุใดเสด็จแม่ถึงกลับมาช้านัก เหตุใดจึงไม่ไปเรียนกับราชครูป่ายเล่า นางลูบใบหน้าเกลี้ยงเกลาของเด็กชายด้วยความรักใคร่ วันนี้ราชครูป่ายติดราชกิจกับเสด็จพ่อพะยะค่ะ ลูกกับหลานเอ๋อจึงมาหาเสด็จแม่ ว่าแต่หลานเอ๋อของแม่ถืออะไรอยู่กัน ใบหน้างดงามหันไปถามเด็กหญิงที่ยืนอยู่ข้างๆเทียนสื่อ ลูกคิดว่าวันนี้เสด็จแม่จะโดนสั่งคุกเข่าอีก จึงจัดเทียบยาไว้ก่อนเพคะ ดวงตากลมโตไล่สำรวจร่างกายบอบบางอย่างละเอียด เดี๋ยวลูกจะนวดให้เสด็จแม่นะเพคะ เด็กทั้งสองรู้กันเป็นอย่างดีว่าเสด็จแม่ฮองเฮาไม่ชอบเสด็จแม่ของพวกเขา โดนสั่งคุกเข่าอีกแล้ว ทั้งๆที่เข่าของเสด็จแม่ช้ำยังไม่หายดีเลยแท้ๆ เสวียนเทียนสื่อทายาที่เข่าแล้วนวดคลึงให้มันซึมเข้าไป ซิ่วอิงฝนหมึกทำไมหรือ พระสนมโดนสั่งคัดกฎระเบียบของฝ่ายใน500จบเพคะ500จบ เสวียนเทียนสื่อมีสีหน้าอ่อนใจ ส่วนเสวียนฮัวหลานกรุ่นโกรธปนด้วยความไม่เข้าใจ เหตุใดเสด็จแม่ฮองเฮาถึงไม่ชอบเสด็จแม่ล่ะเพคะ ทั้งสั่งลงโทษ สั่งคุกเข่า บางครายังให้เสด็จแม่คุกเข่าท่ามกลางแดดแรง ทั้งที่ เสวียนฮัวหลานบ่นอุบอิบ ทั้งที่เสด็จแม่ร่างกายไม่แข็งแรงแท้ๆ เสวียนเทียนสื่อโยกศีรษะน้องสาวเล่น ไม่มีภรรยาเอกคนไหนชอบภรรยาน้อยหรอกนะ หลานเอ๋อ เขาอธิบาย บิดาของเราเป็นจักรพรรดิย่อมต้องมีหลายภรรยาเป็นเรื่องปกติ การกลั่นแกล้งแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติเช่นกัน เด็กสาวก็ยังคงมีสีหน้าไม่เข้าใจอยู่ดี ลูกโตขนาดนี้แล้วนะ เทียนสื่อ ดวงตาคู่งามอ่อนแสงลง คำพูดนี้นับว่าเด็กชายโตเกินวัยไปจริงๆ ลูกอายุ10 ขวบแล้วนะ เสด็จแม่ ลูกไปพักเถอะ เดี๋ยวแม่ต้องไปคัดกฎระเบียบของฝ่ายในต่อ เดี๋ยวลูกช่วยฝนหมึกเอง เด็กทั้งสองคนยิ้มแฉ่ง เข้ายามอิ่ว ประมาณ 17 นาฬิกาถึง 18:59 นาที องค์ชายใหญ่และองค์หญิงรองขอตัวกลับตำหนัก ตำหนักถาวฮัวจึงดูเงียบเหงาเช่นเดิม ช่วงนี้ดูเหมือนองค์ชายใหญ่จะแอบฝึกยุทธคนเดียวที่ตำหนักเพคะ ซิ่วอิงเทน้ำชาพร้อมกับบอกเล่าแก่นาง เป็นธรรมดา แม่ทัพหวังแม้จะภักดีกับฝ่าบาท แต่จะให้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีแก่หลานชายของอัครเสนาบดีฉางก็คงไม่ได้ ไม่แปลกที่เขาจะระแวงเทียนสื่อ ขั้วอำนาจตอนนี้แบ่งออกเป็น3ฝ่ายอย่างชัดเจน 1. ขุนนางภายใต้บังคับบัญชาอัครเสนาบดีฉาง 2. ขุนนางทหารของแม่ทัพใหญ่หวัง 3. ขุนนางและทหารที่เป็นกลางขึ้นตรงเพียงแค่ฝ่าบาทแต่เพียงผู้เดียวเฉกเช่นราชครูป๋าย อัครเสนาบดีฉางหรือฉางเหวยและแม่ทัพหวังเป็นปฏิปักษ์ต่อกันอย่างชัดเจน บุตรสาวของทั้งสองเองก็ครอบครองตำแหน่งใหญ่ภายในวังหลัง มิแปลกที่แม่ทัพหวังจะระแวงหลานชายของอัครเสนาบดีฉางเหวยทั้งที่ทุกคนรู้กันไปทั่วว่าความสัมพันธ์ของนางและฉางเหวยมิได้ดีสักเท่าใด เสวียนเทียนสื่อเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านวรยุทธ์มากกว่าด้านการปกครอง เห็นได้ชัดจากการที่เขาเห็นกระบวนท่าของแม่ทัพหวังเพียงครั้งเดียว เขาก็สามารถร่ายกระบี่ตามได้อย่างถูกต้อง แม้จะถนัดวรยุทธ์มากกว่าการปกครอง แต่ก็ใช่ว่าเขาจะโง่งมทางด้านนี้ เด็กชายกลับทำดีมากเสียด้วยซ้ำ เขาสามารถสอบได้ที่หนึ่งภายในชั้นปีของเด็กวัยเดียวกัน มิว่าจะเป็นการวาดภาพ เขียนพู่กัน การปกครอง และด้านวรยุทธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถทำได้ดีหมด แต่นางเป็นมารดา มีหรือจะไม่รู้ว่าเด็กชายกล้ำกลืนฝืนทนเพียงใดที่ต้องรับแรงกดดัน จากการที่เขาเป็นพี่ชายคนโต และเป็นบุตรชายของสนมที่เป็นที่โปรดปรานมากที่สุด ช่วงนี้องค์ชายรองโดนหวังฮองเฮากดดันอย่างหนักเลยเพคะ ซิ่วอิงพูดเหมือนเพิ่งนึกออก หวังฮองเฮาพยายามให้องค์ชายรองฝึกยุทธ แต่ว่าองค์ชายรองไม่สามารถทำได้อย่างที่วาดหวังได้ จึงกริ้วหนักเลยทีเดียว อาเลอร์กดดันเสียนรุ่ยมากเกินไป ฉางฮวนฮวนถอนหายใจออกมา หากเป็นเช่นนี้ เสียนรุ่ยจะเป็นเด็กเก็บกด หม่อมฉันคิดว่าฮองเฮาไร้เดียงสาเกินไปสำหรับวังหลัง ซิ่วอิงกัดริมฝีปากอย่างไม่แน่ใจว่าจะพูดออกมาดีหรือไม่ ดูอย่างไรก็ไม่เหมาะกับตำแหน่งฮองเฮา ใช่ อาเล่อไร้เดียงสาเกินไป หวังจิ้นเล่อเป็นสตรีถูกทนุถนอมประคับประคองด้วยความรักและห่วงใย มีหรือที่จะตามเล่ห์กลในวังหลังทัน แต่สตรีที่ไร้เดียงสาก็น่ารักดีไม่ใช่หรือ ซิ่วอิง แม้ฮองเฮาจะหน้าตาอัปลักษณ์ ท่านก็มองว่าน่ารักอยู่ดีเพคะ